For Unilever Thailand. Um, in Unilever, we continue to invest every year a significant amount of money in product development and in, into our brands. And uh, on that note, I am thrilled to announce the latest unveil of the, the addition to our portfolio of the brand from Korea, A H C, the professional dermaesthetics brand. And uh, we are very happy to, for you to be here to experiment and to touch and feel and try the products and to engage with us throughout the, the, the situation here. So thank you very much for that. I'd like to also um, acknowledge the presence of um, the leading uh, health and well-being um, retailer, Watsons. The key partner to us is Unilever, and we look forward to working with them and collaborating with them um, in bringing this amazing brand to you and making it available for you. So uh, they are our exclusive offline partner, and uh, please make your way to the Watsons stores and go and support this amazing brand. So thank you very much. Enjoy the evening and have fun. Thank you.
Yes, thank you. A big, big round of
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ต้อนรับทุกท่านอีกครั้งเข้าสู่งาน เอ เอ ซี นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบอกว่าการดูแลเรื่องของความงามโดยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณเนี่ยไม่มีใครในโลกใบนี้แพ้สาวไทยอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเอาวัฒนธรรมจากฝั่งตะวันตกเอง หรือจากประเทศที่ใกล้เคียงเราอย่างเกาหลีนะคะ เรียกได้ว่าทุกท่านในที่นี้ไม่มีใครพลาดเข้าคลินิกความงาม หรือแม้กระทั่งซื้อสกินแคร์ในการดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ ดังนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะยกเอาสกินแคร์จากประเทศเกาหลีนั่นก็คือ เอ เอ ซี มาให้กับทุกท่าน หลายๆคนอาจจะเคยบอกว่าเอ๊ะชื่อนี้เคยได้ยินมาแล้วนี่นาไม่ใช่แบรนด์ใหม่ ถูกต้องค่ะไม่ใช่แบรนด์ใหม่ เพราะว่าแบรนด์นี้จริงๆมีมาแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ โดยแบรนด์นี้ได้ถูกคิดค้นโดยแพทย์ผิวหนังในคลินิกความงามเกาหลี ซึ่งการันตีอยู่แล้วว่ามีประสิทธิภาพที่สามารถตอบโจทย์ทุกๆ รูปแบบความต้องการของผิวพรรณอย่างแน่นอน เอ เอส ซี เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า Anti Aging ที่เกาหลี ลองคิดดูสิคะว่าเกาหลีผลิตภัณฑ์สกินแคร์เขาเยอะแค่ไหน เราคืออันดับหนึ่ง ดังนั้นรับรองว่าทุกคนใช้แล้วจะสามารถสัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ได้จริง ๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ AHC ของเราคือผู้นำของ Eye Cream for Face หรือครีมตาทาหน้านะคะ ซึ่งมีfun fact อย่างหนึ่งอยากจะบอกค่ะ ขายดีแค่ไหนทุกๆ หนึ่งจุดหก วินาที Eye Cream for Face ของเราที่เกาหลีสามารถขายได้หนึ่งหลอดขายดีเป็นเทน้ำเทท่าและวันนี้ไม่ต้องไปถึงเกาหลีแล้วนะคะ เพราะว่าเรายกให้ทุกคนที่เมืองไทยนี้แล้วสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกๆ สาขา วัตสันออนไลน์ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของแบรนด์นะคะ ยังไงขอฝาก AHC ไว้กับทุกท่านด้วย วันนี้ขอให้ enjoy นะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะไปวัตสันลอง AHC กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
New AHC Pro Derm Estee. 속 깊은 derma science. Under My Skin. 리프팅 프로샷. Two step 시너지로. 두 배 더 강력한 리프팅. 칠 점 팔 살 어려 보이는 피부 나이. 잡티 토닝 프로샷. Two step 시너지로. 두 배 더 강력한 brightening. 티 없이 환한 광채 피부. 물광 탄력 프로샷. Two step 시너지로. 두 배 더 강력한 수분 plumping. 이백 시간 지속되는 보습으로 삼십칠 점 육 퍼센트 수분 plumping. 포디 리프팅, 쓰리디 brightening, 파이브디 수분 plumping. 테스트로 입증된 전문적인 결과. AHC 프로 덤 에스테.
ปรบมืออย่างที่มี วงเกียรติขจรครับปรบมือให้กับคุณหมออุ่มนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแพทย์หญิงเทวิกาเตียรวนนท์นะครับ คุณหมออังปรบมือให้คุณหมออังด้วย นี่คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและก็ความงามครับ แล้วก็ขออนุญาตเชิญล่ามด้วยนะฮะ translator คุณเจลลี่นะฮะ เชิญครับจะมาช่วยแปลนะครับ คุยกับดรทอมนะฮะ มาครับ ขออนุญาตนะฮะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับ มาฮะพูดคุยกัน ขออนุญาตเริ่มถามดรทอมกันก่อน ดรทอม thank you. First of all, thank you for taking your time out of your busy schedule and flying in just to be with us today.
Thank you for inviting me. I'm really glad to be here.
นะ พูดอังกฤษคล่องด้วยเอาจริงแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับดรทอมนะ ฮะ Thank you, thank you.
Thank you.
ขออนุญาตเรียนถามเลยนะครับถึงเทรนด์หัตถการนะฮะในคลินิกที่เกาหลี ตอนนี้เทรนด์เป็นยังไงบ้างครับ
한국 피부과에 요새 유행하고 있는 시술이 뭡니까?
어, 한국에서는 지금 이제 가장 리프팅, 젊어지기 위한 시술이 이제 유행하는데 그 중에서도 울세라가 이제 가장 인기를 많이 끌고 있습니다.
ค่ะก็ในปัจจุบันนะคะในเกาหลีก็คือตัวทรีทเมนต์ที่ช่วยเรื่องของความอ่อนเยาว์นะคะ จะเป็นอัลเทราค่ะ
อืม Ulthera นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็คือดังมากใช่ไหมฮะนอก
ค่ะเป็นที่นิยม
อ่าฮะนอกจาก Ulthera แล้วด้านแบบการดูแลผิวนี่มีอะไรที่คนให้ความสนใจเพิ่มเติมไหมครับ
혹시 피부, 피부 관리 조금 네, 지, 주로 시술 어떤 시술 하고 계신지?
어, 아무래도 아까 연관돼서 이제 젊어지고 싶은 이제 안티에이징 하고 싶은 분들이 더 많기 때문에 그 안티에이징을 위해서 리쥬란과 같은 이제 skin booster 시술을 많이 하고 있습니다.
ค่ะก็ในส่วนของอยากจะให้ผิวดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ anti aging นะคะ ก็โดยส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะทำเป็นตัว treatment Rejuran กันอย่างเยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า ช่วยในเรื่องของการ skin booster ด้วยค่ะ
รีจูราชินจ้า
Yes, ใช่ครับ
คนพูดคนนี้คนพูดไทยนะนี่แหละ Ulthera Rejuran แล้วแบบเคยได้ยินคำว่า micro microneedle อันนี้ก็เป็นที่นิยมไหมฮะ
그럼 미세침은요? 인기 있으세요?
어, 네, 미세침도 이제 가장 기본적인 시술로 많이 하고 있습니다.
ใช่ค่ะ ก็เป็นแบบว่าทรีทเมนต์พื้นฐานที่ได้รับแบบทำกันเลยค่ะ
ก็เป็นที่นิยมมากเช่นเดียวกันใช่ไหมครับผมมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่เกาหลีอยากจะแชร์เพิ่มเติมไหมฮะ
그럼 추가적으로 다른 혁신, 시, 새로운 혁신도 있으세요?
어, 이제 그 중에서도 이제 리프팅은 이제 microwave lifting, 그 다음에 이제 요즘에는 콜라겐을 만들기 위한 이제 biostimulator 가 조금 더 이제 인기를 많이 끌고 있습니다.
ก็ที่ได้รับความนิยมนะคะ เช่น Micro Aging นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวของ Bio Stimulator เพราะตัวนี้จะช่วยสร้างคอลลาเจนค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเห็นตัวนี้มี Aqua Aqua Peel ตัวนี้ด้วยใช่ไหมฮะอ่า
And also 그리고 이제 아쿠아필과 같은 시술도 기본적으로 정말 참 많이 많이 이제 하고 있고, 특히 이제 한국에 오는 태국 분들이 아쿠아필 시술을 정말 정말 많이 받습니다.
ค่ะ แล้วก็ที่ลืมไปไม่ได้เลยขั้นพื้นฐานก็คือตัว Aqua Peel ค่ะ เพราะว่าเอ่อนอกจากจะได้รับความนิยมที่เกาหลีแล้วคนไทยส่วนใหญ่ก็นิยมไปทำที่เกาหลีเช่นกันค่ะ
อืม นิยมไปทำกันเยี่ยมเลยครับ สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากอะไรกับทุกคนที่อยากที่จะเริ่มดูแลผิวครับเชิญเลยฮะ
그럼 마지막으로 여기 정답자분들에게 피부 관리 초기부터 하려면 조언 뭡니까?
우선은 먼저 자기 피부 타입이 어떤지 먼저 파악을 하고, 그 다음에 시술도 중요하지만 자기 피부에 맞는 제품을 잘 사용을 해야지 건강하고 예쁜 피부를 갖출 수 있습니다.
ก็เบื้องต้นเลยนะคะ ก็แนะนำในการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะว่าผิวสภาพผิวของแต่ละบุคคลเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้สิ่งที่สำคัญก็คือตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ต้องเลือกที่ดีที่เหมาะเพื่อให้ผิวเราสวยค่ะ แล้วก็สุขภาพดี
อืมสรุปออกมาเป็นสามคำนะฮะ คือ A H C นั่นเองนะฮะ ใช่ไหมฮะ <laughs> Thank you very much Doctor Tom
Thank you.
ขอบพระคุณนะครับผมมาขออนุญาตถามกันต่อเลย คุณหมออุ๋มเมื่อกี้ขออนุญาตสืบเรื่องมา ดรทอมบอกว่า Ulthera ที่เกาหลีก็คือฮิตมาก ที่ไทยบ้านเราเป็นไงบ้างครับ
ในบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหัตถการยอดฮิตตลอดกาลนะคะ ปัจจุบันก็ยังฮิตแล้วก็คิดว่าก็น่าจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
อืมเยี่ยมเลย ซึ่งเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแรงบันดาลใจจาก Ulthera ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะ เขาก็จะมีลายตัวคอลลาลิปนะคะ ซึ่งจะเขามี inspire มาจากตัว Ultherapy ในการที่จะเลือกส่วนประกอบสำคัญ ให้มาออกฤทธิ์เพื่อที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอย รวมถึงการกระชับผิวด้วยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมาอย่างแน่นเข้มข้นมากนะคะ เพราะเขาเลือกเอาคอลลาเจนมาถึง สี่ ชนิดเปปไทด์อีก สี่ รวมถึงโปรเรตินอลอีก สี่ นะคะ ซึ่งเยอะมากๆใช่
เยอะมากนะอัดแน่น
อัดแน่นมาก แล้วทุกตัวเนี่ยก็จะช่วยเสริมกัน
อืม
เสริมกันออกฤทธิ์เสริมกันเรื่องของประสิทธิภาพ และแน่นอนค่ะ ก็จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน
เยี่ยมเลย แล้วตัวนี้คือแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดยังไงบ้างครับ
โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าตัวคอลลาเจนน่ะทาไปอ่ะยังไงก็ไม่ซึมเข้าสู่ผิวเราหรอก แต่ว่าตัว
อืม
เอ เอช ซี ค่ะเขามีเทคโนโลยีพิเศษที่เอาคอลลาเจนนะคะมา encapsulate หรือว่ามาใส่ตัวห่อหุ้มเอาไว้ และตัวห่อหุ้มเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นยานพาหนะ
อืม
เหมือนเป็นรถที่จะพาเอาคอลลาเจนเหล่านี้เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวเราได้ทำให้เกิดผลลัพธ์ได้จริง และผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยก็ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สบายใจได้ในทั้งเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยด้วยค่ะ
เยี่ยมเลย ทีนี้แต่ละสูตรอย่างสูตรเนี้ยก็คือมีมีสองตัวด้วยกันก็คือเซรั่มกับ Eye Cream for Face ใช่ไหมฮะใช้คู่กันนี่มันดียังไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือทางแบรนด์เนี่ยก็มีบททดสอบทางคลินิกด้วยนะคะ ก็คือให้คนใช้จริงๆนั่นแหละ แล้วก็ดูประสิทธิภาพ เปรียบเทียบระหว่างใช้แค่ตัวเดียวกับสองตัวคู่กันเขาก็พบว่าถ้าสมมติว่าเราใช้สองตัวคู่กันนะคะ
อืม
จะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
ทั้งในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ลองดูรูปนะคะ ว่า
อัน
ริ้วรอยก็ดูแบบดีขึ้น
อันนี้มีรูปแบบ before after มาให้ได้ดูกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วที่ชอบมากก็คือรูปบนนะคะเรื่องของความยืดหยุ่นของแก้มก่อนเนี่ยก็คือพอเอา
โอเค
ตัว มาน้ำหนักมาห้อยค่ะ ก็จะเห็นเลยว่าหน้าห้อยลง แต่พอหลังใช้อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ก็เห็นเลยว่าหน้าห้อยดีขึ้น
จริงเหรอนี่มีวิธีเป็นวิธี test เลยเอาน้ำหนักมาห้อยเลยเหรอเนี่ยผมไม่กล้าให้มีใครเอาน้ำหนักมาห้อยกูไม่กลับเงินขึ้นมานะฮะเนี่ยอ๋อเหรอฮะแต่
ก็ดูแบบเออเป็นการทดลองที่น่าสนใจ
เยี่ยมมากแต่ก็คือมี AHC ไปก็ช่วยในด้านนี้อย่างเต็มที่เลย
ใช่
เราใช้คู่กันก็จะยิ่งดีเลยนะฮะ อ่าอันนี้คือ Pro Shot Colla Lift ทุกคนจำชื่อไว้เลยนะฮะชื่อถ้าชื่อเต็มๆอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่า Colla Lift มีคำว่า Lift ก็คือช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะฮะซึ่งก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ulthera เลยจากหัตถการคลินิกเลยนะครับอ่ะต่อเนื่องกันเลยนะครับกับกระแสเทรนด์ผิวใสอันนี้ก็มาแรงมากเช่นเดียวกัน AHC มีผลิตภัณฑ์อะไรที่สอดรับหรือได้รับแรงบันดาลใจมาไหมฮะ
เมื่อนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยคุณหมอทอมนะคะก็กล่าวถึงตัวรีจูรัน รีจูรันเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความกระจ่างใสดูผิวสุขภาพดีใช่ไหมคะทาง AHC เนี่ยเขาก็มีลายในเรื่องของ Bright Range ที่จะมาช่วยดูแลปรับสภาพสีผิวแล้วก็ทำให้จุดด่างดำเนี่ยลดเลือนลง โดยที่เขาก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ
อือหือ
ได้ inspiration มาจากไฮโดรควิโนนซึ่งไฮโดรควิโนนเนี่ยมันจะเป็นตัวยาหลักของหมอผิวหนังเลยที่เราเอาไว้รักษาฝ้านะคะการที่ทำให้ฝ้าจางลงได้เนี่ยบอกเลยว่าพวกจุดด่างดำต่างๆเนี่ยเรื่องเล็ก
อืม โหเหรอฮะจัดการได้หมดเลย
ใช่
แล้วแล้วมี key ingredient อะไรใน Bright Range ฮะที่แบบทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ได้เร็ว
ส่วนประกอบสำคัญเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะคะเพื่อช่วยเสริมการออกฤทธิ์กัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนไนซินาไมด์แล้วก็ tranexamic acid นะคะซึ่ง tranexamic acid เองเนี่ยทางแพทย์ผิวหนังเราก็เอามาใช้ในการรักษาฝ้าเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการทาหรือว่าการรับประทาน
อืม อืมอ๋อใช้ในการรักษาฝ้า
ใช่ค่ะ
โอเค ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนผสมเขาก็แบบดูน่าสนใจมากๆ
อัดแน่นแล้วใช้คู่กันก็ย่อมดีกว่าเช่นเดียวกันไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาก็มีผลทดสอบทางคลินิกเหมือนกันนะคะให้ใช้คู่กัน แล้วตัวนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเขาทำแยกด้วยนะ ผลทดสอบทางคลินิกเนี่ยทำแยกเลยว่าอะถ้าคนเป็นฝ้าล่ะฝ้าแดง
อืม อืม
ฝ้าที่แบบไม่หายสักทีอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็ดูรูปแรกนะคะ ก็จะเห็นว่าความเข้มของฝ้าเนี่ยลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะคะ ถ้าทำให้ฝ้าจางได้เนี่ยจุดด่างดำเนี่ยเรื่องเล็ก จุดด่างดำเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกันนะคะ จางลงถึง สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นี่เลยจัดไปผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะก็จำ keyword ง่ายๆเมื่อกี้ที่เราพูดถึงคือเรื่อง lift ละอันนี้เป็น bright บ้างผิวกระจ่างใสก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้จาก AHC เหมือนกันนะฮะกับ Pro Shot Gluta Bright ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ตอบโจทย์เลยนะฮะขอบคุณหมออุ๋มนะฮะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันที่คุณหมออังกันบ้าง
ค่ะ
อีกหนึ่งเทรนด์ที่มาแรงมากๆนั่นก็คือเทรนด์แบบสุขภาพผิวดีอิ่มน้ำผลิตภัณฑ์ AHC ก็มีสอดรับกับเทรนด์นี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆ เรื่องของเทรนด์ผิวอิ่มน้ำผิวฉ่ำน้ำเนี่ยก็มาแรงอย่างต่อเนื่องเลยเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของปัญหาผิวแห้งผิวขาดน้ำเนี่ยสามารถพบได้ในคนทุกวัยเลยค่ะอย่าง AHC เองก็จะมี
อือหือ
product ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะ ก็คือ Hya Volume นั่นเอง
อืม
และที่สำคัญนะอันเนี้ยเขาใช้เทคโนโลยี Pro Shot ค่ะ ที่จะช่วยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการฉีดสารเติมเต็ม hyaluronic acid หรือที่เรารู้จักกันก็คือการฉีดฟิลเลอร์นั่นเองค่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็เทคโนโลยี Pro Shot เนี้ยจะช่วยให้ไฮยาซึมลึกลงสู่ผิวได้มากขึ้น แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้นค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือผิวเราก็จะชุ่มชื้นได้ในทุกชั้นผิว แล้วก็ชุ่มชื้นได้ยาวนานตลอดทั้งวันค่ะ
ครับผมอยากให้ได้เล่าถึงส่วนผสมหลักในตัวนี้หน่อยครับชื่อเต็มนะ Hydration Hyaluron Deep Volume ไฟว์ ใช่ไหมฮะครับ
ใช่ชื่อเต็มค่อนข้างยาวเนาะ Hydration Hyaluron Deep Volume ไฟว์
อือฮึอือฮึ อืม อือฮึ
เอ่อส่วนผสมหลักหรือว่า main ingredient ของเขานะคะ หลักๆตามชื่อเลยก็คือมีไฮยาถึง ห้า ชนิดด้วยกันย้ำว่า ห้า ชนิดนะ ดังนั้นเขาก็จะล้ำกว่าไฮยาทั่วไปแน่นอนเลยค่ะ เขาก็จะช่วยให้ไฮยาเนี่ยซึมลึกลงสู่ผิวได้ในทุกระดับชั้นค่ะ ผิวก็จะชุ่มชื้นอย่างทั่วถึงทั้งผิวชั้นนอกแล้วก็ผิวชั้นในค่ะ และยังไม่หมดนะ นอกจากไฮยา ห้า ชนิดเนี่ย เขายังมีไฮยาแคปที่อยู่ใน Eye Cream for Face ด้วยค่ะ ไฮยาแคปเนี่ยก็คือคล้ายๆกับที่คุณหมออุ๋มพูดไปสองสูตรก่อนหน้านี้เนาะ คือเขาจะ encapsulate ตัวไฮยา การ encapsulate เนี่ยก็จะทำให้ไฮยาซึมลึกลงได้มากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ
อือฮึมีวิธียังไงที่ใช้เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะ แนะนำใช้ สอง ตัวคู่กันค่ะ ก็คือเซรั่มแล้วก็ Eye Cream for Face ค่ะ การใช้ สอง ตัวคู่กันถ้าเกิดว่าดูตามดูตามรูปด้านหลังนะ อันนี้เขาก็ทำตารางเปรียบเทียบค่ะ ระหว่างการใช้ตัวเดียวกับการใช้ สอง ตัวคู่กัน ก็จะสังเกตเห็นว่าเลขเพิ่มขึ้นทั้ง ห้า ช่องเลย อย่างตัวช่องล่างสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าใช้คู่กัน สอง ตัวเนาะ ก็จะเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพได้มากถึง สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับผมเยี่ยมเลยนะฮะ ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยจากคุณหมอทั้ง สาม ท่านเลยนะครับ ก็คือสรุปแล้ว AHC นะฮะมีสินค้าตัวท็อป สาม ตัว หรือว่า สาม สูตรนั่นเองนะครับ กับ Pro Shot Dual Colla Juvenation Lift โฟร์นะฮะหรือว่าชื่อย่อคือ Pro Shot Colla Lift เนี่ยแหละนะครับ ซึ่งช่วยสำหรับเรื่องการยกกระชับผิวนะฮะแล้วก็มี Gluta Scintivation Bright สาม อันนี้สำหรับผิวกระจ่างใส แน่นอนมีคำว่า Bright อยู่นะฮะก็เพิ่มความ bright ให้กับผิว แล้วก็นอกจากนั้นยังมี Hydration Hyaluron Deep Volume ไฟ นะครับช่วยให้ผิวอิ่มน้ำสุขภาพดีได้ฟังจากคุณหมอนะฮะก็